เป็นแค่แวบๆเข้ามาซื่อๆแต่ว่า
ไปด้วย
อืม
เรายังบ่รู้ไง
ไปดู
อืม
ยังบ่รู้แต่ว่ามันสิชัวร์บ่ส่ำนี้
ก็นี่
โอ
นะ
้ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ ตามแนวทางของน้องกานต์นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่น ฝันว่างัวยางมานำกัน2ตัวแม่กับลูกครับ ตัวแม่มีเลข7อยู่ข้างๆตัวลูกมีเลข1อยู่ข้างๆนะครับเนาะแต่ว่ายางมา2ตัว เพิ่นก็เลยตี71หรือว่า72ครับอีซีกับ งัว2ตัวมันกันคันไม่เท่าตีนั่นนะครับกับ77เดียวแต่ว่ามันมีตัวเลขครับอีซีผมก็เลยเอาตามนั้นเป็น71ครับ FC ครับผม ผู้บางคนเพิ่นเห็นเลข1เป็นเลข7นะครับเนาะเพิ่นก็ไปซื้อ77แห่งว่า ถือ นี่ดอกครับ FC ครับผมก็ถือแต่ผู้มีโชคนะครับเนาะผู้บ่มีโชคก็บ่ถือครับ FC ครับผมก่อนสิไปเข้าไปชมคลิปของน้องกานต์ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกะจัดขัดกะพานขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะเอาน้องกานต์มื้อนี้สิมีแนวทางอีหยังฝากตอน FC ท่านทุกคนกลับไปฟังพร้อมๆกันเลยครับเด้อ ครับผมเอาสวัสดีน้องกานต์ ครับสวัสดีจ้ะ เอาเด็กๆก็ไปนู่นไปใครฝันดีมั่งใครฝันดีมั่ง โอ้ฝันดีฝันว่ายังไงลูก ฮะฝันว่ายังไง
ฝันว่า
ฝันว่าบอกตาดิฝันเห็นเลขอะไร
เลข1419
โอ้โหมาหลายตัวให้1419ว่าท่านครับพี่เขา
เอาหลายเลย419
เป็นยังไงงวดที่แล้ว ฮะ
งวดที่แล้วก็
19 19 1 3 เห็น
บ่ได้ตัดเอาก็บอก
ได้บ่
42
หมู่อยู่เด้
ที่
50แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อมีแต่หมู่ถูก
บ่ได้ซื้อ เอาเพิ่นมาคงสุดท้ายติ
โค้งสุดท้ายหลังมื้อหมู่เจ้ามานั่นล่ะ
โอ้
ก็สิบอกหมู่ไปหมู่เพิ่นซื้อเจ้าของบ่ได้ซื้อเจ้าของซื้อแต่เลข3ตัว
อันเลข3ตัวนี่ชื่อตัวอะไร
150
150
เย้
อัน
ออกจะ50
งัวหันเด้งัว2ตัวแม่ลูกเนี่ยบ่ได้ซื้อติ
<laughs>
อย่ามาพออดพออด
งัว2ตัวแม่ลูกหันเพิ่น
ป้าแม่ถ่ายรูป
ฝันว่ามานำกันว่าติ
มานำกัน
ตั้ม ไปแล้ว
ก็เลยบอกหมู่
ตั้มแล้ว
มันก็เป็นเลขพี่น้องอีหลีหั่นล่ะก็บอกหมู่ไปแล้ว
อืม
เจ๊
เจ้าของบ่ซื้อจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้นำเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็ได้
มาเบิ่งรถ
โอ้
อยู่คนละ3ตัว4ตัวอยู่
โอ้
มันเป็นเลขอั้นพร้อม
โอ้
แม่เจ้าก็เลยบ่ซื้อหลาย
150เป็นเลขอัน
50มันเป็นเลขอั้น
โอ้50เป็นเลขอัน
ท่านอย่ามาเลย
ปัดโธ่
แม่น
วันนี้สิได้มาโค้งสุดท้ายอีกตัวนี้แล้วสันเนาะ ฝันแม่นปานนี้ปู่เพิ่นมาบอกบ่
ลูกเราจะเอาโทรศัพท์ตัวนี้นะ
ย้ำว่าฝันเจ้าของบ่ได้ซื้อ
เราเอาโทรศัพท์สอง
ก็เลยแบบว่าเจ้าของจังได๋ล่ะ โอ้ย มันก็สิหลายโต มันก็จัดกระจาย แต่ก็เลยบ่ตัดสินใจบ่ซื้อ
แต่ว่าคันเป็นมาพร้อมกันสองตัว ตัวท่อกันนี่ จังได๋ก็ตีเป็น 77 แน่ๆ เนาะ อันนี้มันแม่กับลูกแม่เนาะ
แม่กับลูก
เออ ป๊าดตัว แห่งว่างวดที่แล้วหั่นได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่บ่ซื้อ เอา
ก็บอกให้เจ้าไปตีกันเอา ก็บอกอยู่เด้ ว่าให้ตีเอา บอกความฝันไปแล้วก็ให้ตีเอา
เออ เออ
ถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันเนี่ย
เออ แม่น แม่น
แม่น แม่น บอกหมู่อยู่แต่เจ้าของบ่ซื้อ
แต่ว่าก็ฝันแม่นอยู่เนาะ ฝันแม่นอยู่ อันโค้งสุดท้ายเพิ่นมาบอกจังได๋ปู่
เพิ่นก็บอก ฝากของเขาแม่มึงเด้อ
ให้แม่
มึง เอ้า มัน 150
ให้แม่
150 มันสิออกตัวนี้บ่ ก็บอกแม่เด้อ มันสิออกฝากของเขานี่ล่ะ ซื้อเอาโลด
โอ้
ก็บอกหมู่เด้
ลูกให้แม่ผู้ใดวะ
โอ้
มันเป็นเลขอั้นเพิ่นเลย
ให้แม่ลูก
เพิ่นก็เลยได้หน่อย
ได้หน่อย
แต่ว่าฝากของเขามีเขียนไว้ 150 บ่ โอ้ กล่องหนึ่ง 150 บาทอะนะ
แม่
เออ บัดนี้ฝันจังไดบัดนี้ ต่องวดมา
บ่ ยังบ่ฝัน แต่ว่ามันจะ
โอ้
มันจะมีเลขแวบๆ มาอยู่
โอ้
แต่ว่ายังบ่รู้ว่ามันจะชัวร์บ่ชัวร์ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้มั่นใจ
เออ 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 ต้องมีตามโค้งสุดท้าย
แวบๆ มาแค่แบบว่า 53 ตัวเดียว
โอ้ มันแวบๆ มาให้เห็น
แค่นั้นล่ะ แดง
ฮะ
แวบมาแบบแดงๆ
เนาะ
เลข 5 เลข 3
โอ้
5 สิเป็น 8 สิเป็น 2 ก็ได้ เป็น 8 ก็ได้ 3 มันก็เป็น 3 ก็ได้ เป็น 8 ก็ได้ แล้วแต่คน
โอ้
หรือเขาเจ้าสิเอาตัดออกก็เป็น 0 ก็ได้
เออ เออ
แต่แล้วเขาเจ้าสิไปตัดออก
แต่ว่าเห็นมานี่เป็นแวบๆ มา 53
53
เอ้า เฮาบ่ทันได้แปลเนาะ เพราะว่ามันบ่ทันได้นั่นเนาะ
มันบ่ทันได้ชัวร์
บ่ทันได้ชัวร์
บ่ทันได้แบบ
คือต้นก็หา
น้องแซ่บ
53 ไปก่อน มันบ่ทันได้ชัวร์ปานใด แต่ว่าเลขตัวนี้มันบ่มาโดนได้ งวดก่อนเขาเจ้าทุ่มขนาดได้ เด้ง 5335 นี่
ทุ่มหลาย
เออ เขาเจ้าเล่น เขาเจ้าลอตเตอรี่มีอะไรเขาเจ้าเหมาเอาเบิดนะ
ก็ว่าบ่มั่นใจนะ แชมเปี้ยน
คือเลขตัวนี้เฮาบ่ทันมั่นใจ
บ่ทันมั่นใจปานใด เพราะว่ามันจะแบบมาแป๊บเดียวมันก็ไป
ต้องให้ปู่เพิ่นมาย้ำอีกกันบ่
แม่น ต้องให้เพิ่นบอกก่อน เพิ่นนั้นได้บอก
คือเห็นงัว เห็นงัวเพิ่นก็บ่ได้บอก
มันเพิ่นมาแวบมาเลย แล้วก็แวบไป
อ๋อ นี่บ่โพดนี่บ่ที่เพิ่นมานั่งเอา
แม่นโพดนี่
ไม่เนี่ย
โอ้ คนอยู่บ้านโพดนี่เนาะ เพิ่นไปหาอยู่ปู่อยู่นี่ล่ะบัดนี้
มันเป็นแค่แวบๆ เข้ามาซื่อๆ แต่ว่าเฮายังบ่รู้ไง ยังบ่รู้ แต่ว่ามันสิชัวร์บ่ส่ำนี้นะ
โอ้
เอาแค่แวบๆ
โอเค
ก็เลยต้องรออีกก่อน โค้งสุดท้ายก่อน เพิ่นมาบอกมาย้ำอีหยังอยู่ซื่อ
เออ คืองวดนี้เพิ่นก็แวบๆ มาให้เห็นแล้ว
แวบๆ
แต่เฮาก็บ่ค่อยมั่นใจ
บ่มั่นใจ
มันบ่ชัดเจน
มันบ่ชัดน่ะ เลข 5 กับเลข 3 ก็เหมือนกับอันงัวสองโตแม่นบ่ งัวสองโตแม่ลูก แล้วมันมีโตแม่มันเลข 7 แม่นบ่ ตัวลูกมันเลข 1 เฮาก็บ่คิดว่ามันสิเป็น 77 ไง
เนาะ มันตัวบ่
ก็บอกหมู่อยู่เด้ ก็บอกแน่นี่ไปอยู่ได้ว่า แม่กับลูก งัวแม่กับลูก ตัวแม่มันเลข 7
เออ เออ
ไอ้นี่ก็บอกว่า 7 เอ้า แม่กับลูก 2 มันสิเป็น 77 แล้วเฮาก็บ่คิดว่ามันจะออกจังซี่
แม่นเนาะ เฮาก็ตีสามตัวคือ 172 เนาะ
แม่น
แต่ว่าเขา
ก็ให้ไปให้เขาเจ้าไปตีต่อกันเอา ออกไป
ผู้บางคนเขาเจ้าไปตี เขาเจ้าก็ตีได้อยู่ดอก ผู้บางคน แม่น แล้วแต่โชคเด้อันนี้ เพราะว่ามันขึ้นโชคไผโชคมัน ผู้บางคนก็บ่มัก 71 บางคนก็มักเลขเป่าจังซี่นะ ก็สิพอได้อยู่ดอกติเนาะ
ว่าเลขงวดนี้มันสิมีเป่า มันก็เป่าอีหลี มันก็เป่าสองงวดติด
แม่น
แล้วงวดนี้ก็บ่มั่นใจว่ามันสิมาเป่าอีกบ่
เออ
แต่รู้ๆ ว่า 0 นี่ล็อกแน่นอน
ฮะ
0 นี่ล็อกแน่นอน เพราะงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นก็บอกว่า 0 มันล็อกเด้อ เพิ่นว่าจังซี้
ติ
ให้มึงซื้อเอา แต่เจ้าของก็ไปซื้อแต่ 40 30
โอ้
บ่ได้ซื้อ 50
ตัวฝันบ่เอา
บอกหมู่ให้หมู่โซ่ เจ้าของเนี่ย แล้วแต่ตามมีตามเกิด
เออ
ซื้อนิดๆ หน่อยๆ บ่ได้ซื้อหลายคือจั่งเขาเจ้า เขาเจ้าผู้เขาเจ้ามักเล่นเขาเจ้าทุ่ม
โอ้ แม่น
บ่ได้ทุ่มนำเพิ่น
ผู้บางคนก็ซื้อหลาย ผู้เขาเจ้าซื้อมันใหญ่ไปมันก็ถืกเนาะ
แม่น
ผู้บางคนเอา เฮานี่เอาแต่ตรงๆ เลยอ่ะ
ตรงๆ น้อยๆ นิด
เออ เออ
ซื้อนิดเดียว
เออ
อันนี้เพิ่นก็มาแบบแวบๆ เดี๋ยวรอมึงอีกจักหน่อย ใกล้ๆ มื้อพุ้นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาย้ำ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาตามให้อีกเด้อครับ เอฟซี ครับผม เพราะว่าน้องกานต์นี่ฝันแม่นเด้อครับ งวดที่แล้วบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายก็เลยบ่ได้เลขฝาของเขาเพิ่น 150 <laughs> อย่างใดก็มาบอกกับฝาของเขาเนาะ โอ้ย ก็สิ
ฝาของเขาแม่มึงเด้อว่าซั่น
เออ
เอาฝาของเขามีเจียกัน 150 เท่านั้นตัวก็เลยว่า
เออ
ก็เลยบอก เดี๋ยวสิออกฝาของเขาเจ้าได้ยาย ก็เลยว่าจังซี่ล่ะ ยายก็เลยว่า บ่แม่นดอก
แม่ครับ
เอาเพื่อนเพื่อนก็ซื้อ
แม่
เอา
แม่
จะไว้เห็นได้วันนี้ ขั้นแรก 50 ไปก่อนครับ เอฟซี ครับผม เพราะว่าเป็นเลขของน้องกานต์เห็นแวบๆ เด้อครับเด้อ เอฟซี ครับ
แต่ว่าทันได้ชัวร์
ยังไม่ชัวร์ เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายให้ คือเมื่อกี้นี่เนาะ วัวสองตัวมาด้วยกัน ตัวแม่เดินนำหน้า ตัวลูกเดินตามหลัง แต่ว่าตัวแม่มีเลข 7 ตัวลูกมีเลข 1 ถ้ามันทอกันปุ๊บนี่เห็นได้ก็ตี 77 ปั๊บ อันนี้มันตัวน้อยกับตัวแม่มันเห็นเลขมาแล้วก็บ่ได้ตี 77 ให้เนาะครับเนาะ เอฟซี ครับผม โค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาฝันเพิ่มอีก บอกว่าปู่มาบอกว่าเลขอยู่ฝากองข้าวเด้อท่าน ฝากองข้าวมีเลข 150 อยู่ครับ เอฟซี เพิ่นก็ไปว่าตัดเอาสองตัวอย่างละ 50 05 ว่าท่านว่าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อนะครับเนาะ มันขึ้นอยู่กับโชควาสนาครับ เอฟซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องกานต์หลายครับผม สวัสดีครับ